มาแล้วผมทรงใหม่มาร์กี้ขยี้ตารัวๆ ตัดสั้นเท่าติ่งหู เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆ แถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายคนสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวมาร์กี้ราศี จิราธิวัฒน์กับสามีหนุ่มป๊อปภัสกร จิราธิวัฒน์และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนได้มีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารัก อย่างน้องแฝดมีก้ามีย่า ล่าสุดแม่มากกี้ก็ทำฮือฮาไอจีแตกอีกครั้ง เมื่อเธอได้เผยลุคใหม่ตัดผมสั้นเท่าติ่งหู บอกเลยว่าสวยแซ่บแถมยังหน้าเด็กมาก งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหน่อยบุษกรเข้ามาคอมเมนต์ว่าสวย และผู้กองไอซ์คอมเมนต์เป็นอิโมจิคอนปรบมือรัวๆ โดยคอมเมนต์จากแฟนคลับเป็นอิโมจิคอนไฟลุก และคอมเมนต์หัวใจกันเพียบเลยล่ะค่ะ